สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Fixs Performance นะครับ อันนี้เดี๋ยวรบกวนพี่โมแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับผมโมนะครับเป็นเจ้าของร้าน Fixs Performance ครับผม
ก็วันนี้เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับของทาง SuperBikeThailand ก็ได้มีโอกาสมาใช้บริการที่นี่นะครับ ก็คือการผ่าท่อ อันนี้อาจจะมีข้อสงสัยนิดนึงพี่
ครับผม
ผ่าท่อดียังไงครับ ประมาณนี้
จริงๆแล้วอ่ะการผ่าท่อเนี่ยมันมีหลายแบบนะครับมันมีหลายแบบมากบางคนก็ผ่าแบบโล่งไปเลย
ฮะ ผ่าโล่งผ่าเปิด
ผ่าโล่งไปเลยผ่าเปิดไปเลย
ฮะ
บางคนก็ผ่าแบบเอาไส้ออกไปเลยครับแล้วปล่อยให้โล่งๆไว้ข้างในก็มี แล้วแต่ช่างครับแล้วแต่ช่างรุ่นเก่าก็จะมีครับแต่ สำหรับผมนะครับต้องบอกไว้ก่อนผ่าเนี่ยจุดประสงค์หลักของการผ่าคือการทำให้การไหลมันดีขึ้น
ไหลเวียนของตัวไอเสีย
ไอเสียใช่ครับการไหลมันดีขึ้นครับเพราะของเดิมอาจจะอั้นไปนิดนึงอย่างนี้ครับ
ฮะ วันนี้เป็นรถ Forza 300 วันนี้พี่โมจัด
ครับผม
step ไหนให้ครับสำหรับในการผ่าท่อครั้งนี้
สำหรับวันนี้ เนื่องจากโจทย์ของเจ้าของเนี่ยเขาต้องการท่อที่ใช้งานเดิมๆมีไล่ข้างนิดหน่อย
ฮะ ครับ ฮะ
ไม่มีเปลี่ยนลิ้นไม่มี open
ฮะ
การไหลก็ยังเป็นการไหลแบบของเครื่องเดิมอยู่นะครับ
ก็คือ step ใช้งานรถบ้านทั่วไป
ใช่ครับเราก็ต้องเน้นอั้นนิดนึง
เพื่ออะไรครับไอที่อั้นตรงนี้
โล่ง จริงๆแล้วอั้นเนี่ยเพราะว่าจริงๆเรารถ CVT ครับก็เหมือนอย่างที่ผม
ครับ
ได้บอกไปคือรถ CVT มันเป็นรถที่ใช้ torque มากกว่าแรงม้าใช้
อ่าฮะ
torque ค่อนข้างกว้างนะครับ
อ่าฮะ
ทีนี้การที่เราจะได้ torque กว้างๆเนี่ยเราต้องพยายามเอา overlap ให้น้อยที่สุดนะครับคือให้ช่วง torque มันใช้งานได้กว้างที่สุดนะครับพอ torque กว้างๆเนี่ยแน่นอนครับท่อมันต้องอั้นอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ท่อที่อั้นในประมาณนึงเนี่ยมันจะทำ
ครับ
torque ได้เร็วกว่า นะครับ
ก็คือเหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง
ใช่ครับ
คือง่ายๆว่าตัว step ท่อตัวนี้ที่พี่โมทำให้เนี่ยก็คือบิดติดมือแรงบิดของตัวรถเนี่ยมีให้ใช้ตั้งแต่รอบต้น
ใช่ครับก็คือท่อเดิมเนี่ยลูกค้าจะซีเรียสกับต้นหาย
ๆฮะ อ๋อ
นะครับลูกค้าอยากได้แค่เสียงอยากได้แค่ไหลดีขึ้นก็ไม่ยากครับก็คือก็ยังต้องเอาการอั้นเนี่ยไว้อยู่แต่ว่า ให้ไหลดีขึ้นนิดนึงครับ
อ๋อก็คือมีการปรับตัวไส้ข้างในใหม่
ครับผม ใช่ครับใช่ครับผม
ก็อันนี้ก็คือมีการผ่ามาแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ของตัวท่อไอเสีย Forza 300 นะครับอันนี้คือไส้เดิมมัน
ใช่ครับผมอันนี้ไส้เดิม
ก็คือ พี่โมใช้เครื่องผ่ามา
ใช่ครับอันนี้ก็ต้องตัดหัวตัดท้ายออกครับเพื่อเอาไส้ออก
ตัดหัวตัดท้ายแล้วก็ไส้ออก
ใช่ครับผม
พูดถึงคนที่กำลังใช้ท่อตัวนี้เดิมๆอยู่
เดิมๆเนี่ย
อยากจะบอกอะไรบ้างครับสำหรับท่อตัวนี้
ผมบอกเลยเดิมๆเนี่ยจริงๆแล้วถ้าไม่ได้ซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องเสียงหรือเรื่องความแรงนะครับผมก็ยังแนะนำว่าท่อเดิมเนี่ยเป็นท่อที่ดีที่สุดสำหรับรถเดิม
ฮะ ครับ ฮะ
ทั้งเรื่องความทนทานการ maintenance ก็ต่ำคือเราไม่ต้องไปดูแลอะไรมาในระดับ 50,000 โลถึง 80,000 โลเนี่ย นะครับข้อเสียอย่างหนึ่งก็คืออาจจะร้อนไปนิดนึงอย่าง Forza เขาบ่นกันว่าร้อนอะไรเงี้ยี
ก็คือม รังสีความร้อนมีไอความร้อนคือสำห
ใช่ครับใช่
รับคนที่ซ้อน
ใช่ครับ
เวลาขาใกล้ท่ออะไรก็คือมันจะร้อน
ใช่ครับใช่ นอกนั้นเนี่ยท่อเดิมดีแทบจะดีที่สุดแล้วนะจริงๆแล้วผมพูดกับลูกค้าหลายคนว่าถ้าขี่เดิมๆขี่ใช้งานทั่วไปเนี่ยท่อเดิมเนี่ยค่อนข้างดีครับ
อ่าฮะ ครับ แต่วันนี้ก็คือต้องการที่จะมาผ่าท่อเพื่อที่จะให้ตัวรถเนี่ยขี่สนุกมากขึ้นแล้วก็ใช้งานในเมืองซอกแซกอะไรคันเร่งบิดติดมือก็เป็น step ที่พี่โมจัดให้ก็คือตัวนี้
ครับผม ครับผม ใช่ครับก็คือ
เป็นมียังไงบ้างพี่ตรงนี้
ตัวนี้นะครับตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยหลักการเลยมันยังต้องมีไส้ที่อั้นอยู่ไส้ที่อั้นอยู่เนี่ยมันมีข้อดีหลายอย่างนะครับหนึ่งก็คือมันช่วยรักษาไม่ให้ต้นเนี่ยมันโล่งเกินไป
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ไม่ให้ตัวไอเสียเนี่ยหรือว่าก๊าซร้อนเนี่ย
ครับ
มันมาเผาใยแก้ว
ก็คือว่าตรงนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยสำหรับการถนอม
ใช่ครับถนอมใยแก้วด้วย
ใยแก้วที่อยู่ในตัวท่อตรงนี้
ใช่ครับเพราะว่าท่อที่เอามาผ่าแล้วเนี่ย
ฮะ
มันจะมีหลายสูตรก็คือสูตรทั้งใส่ใยแก้วทั้งไม่ใส่แต่ของทางผมเนี่ยผมแนะนำให้ใส่เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเสียงมันเงียบนุ่มนะครับแล้วก็ไม่ดังมาก
ก็คือให้เสียงที่เป็นมิตรต่อหูอ่ะ
ใช่ครับใช่
แล้วก็ดูแล้วแบบมันเพราะขึ้น
ใช่ครับผมใช่ครับแล้วก็จะมีแค่เรื่องของการ maintenance พวกใยแก้วครับที่มันจะเป็นข้อเสียกว่าท่อเดิม
ก็คือเราก็ต้องผ่ามาใส่ใยแก้วใหม่
ครับผม ใช่ครับผม
ตัวนี้นี่คือไม่ได้ใช้แล้ว
ตัวนี้ก็ถอดออกไปเลยครับ
อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักพอสมควรนะครับสำหรับใครที่ใช้ท่อเดิมอยู่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้ตัวรถนี่มีน้ำหนักที่มากขึ้น
ใช่ครับหนัก ครับผม ใช่ครับ
ส่วนตรงนี้วัสดุเป็นอะไรนะครับพี่
ตรงนี้นะครับตรงเนี้ยตัวไส้ซับความร้อนเนี่ยตัววัสดุจะเป็นสแตนเลสครับ
ฮะ
จะเป็นสแตนเลสแล้วก็ตัวไส้เนี่ยมีให้เลือกตั้งแต่เหล็กชุบซิงค์จนไปถึงสแตนเลสนะครับมีทั้งหมดครับ
เท่ากับว่าผ่าท่อนี่ข้อดีอย่างแรกเลยนะที่ผมเห็นน้ำหนักเบาลง
ใช่ครับเบาลงใช่ครับ
อย่างเห็นได้ชัดเลยเพราะว่าชุดสแตนเลสที่ผมจับมาเนี่ยผมคิดว่าน้ำหนักรวมๆแล้วเนี่ยน่าจะไม่ถึง1กิโลแต่ตรงนี้ที่ผมจับขึ้นมาเนี่ยผมว่ายังต่ำก็ต้องมีสัก2โล
ใช่ครับประมาณ 2 ถึง
ได้ไหมครับ
3 กิโลเลยครับ
2-3 กิโล
ใช่ครับเพราะในนี้มันจะมี cat ด้วยจะมี catalytic ด้วยครับ
อ๋อมี cat ด้วย
ใช่ครับ
อันนี้โรงงานเขาก็ออกแบบมาดีอยู่แล้วนะครับแต่ก็ทางเราก็มาปรึกษาทางพี่โม Fixs Performance เนี่ยที่จะมาช่วยในการ enjoy กับการขี่รถมากยิ่งขึ้นก็คือมีเสียงมี feeling การขี่รถที่ดีขึ้นตอนนี้ก็มีการปรับแต่งตรงนี้แต่ก็ยังมีส่วนของตัวท่อชิ้นนอกที่ยังคงเป็นท่อเดิมอยู่
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ข้อดีตรงนี้ พอจะบอกได้ไหมพี่ตำรวจไม่จับอะไรอย่างนี้
จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วท่อเนี่ยที่ผมตั้งใจจะทำให้ลูกค้าเนี่ย
ครับ
เราต้องดูโจทย์จากการใช้งานของลูกค้าก่อนอย่างแรกเลยครับลูกค้าเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันลูกค้าก็ต้องรู้จักขอบเขตการใช้งานของตัวเองก่อน
อย่างแรกก็ต้องแจ้งก่อนใช้งานในเมืองออกทริปอะไรอย่างนี้
ต้องวางแผนเลยว่ารถคันเนี้ยจะทำอะไรบ้าง
ฮะ
เพราะว่าทุกครั้งที่เราขยับ step เนี่ยท่อมันต้องขยับตามด้วย
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยท่อตัวเนี้ย
ครับ
โจทย์คือเน้นมาเลยว่าทำแค่ข้างไม่มีลิ้นก็คือรถเดิมแหละครับไล่เม็ดไล่ข้างมีท่อเดิมโอเคอย่างเงี้ยครับแล้วก็เน้นใช้งานในชีวิตประจำวันโดยเราจะเน้นว่าอย่างแรกเลยนะครับที่เนี่ยต้องไม่เกิน
รถเดิม
95 เดซิเบลก่อนไม่งั้นลูกค้าจะใช้งานไม่ได้
ก็คือยังเคารพอยู่ในตัวกฎกติกาการใช้ถนนอยู่
กฎหมายใช่ครับ ใช่ครับเพียงแต่ว่าเราเอา cat ออกไปส่วนหนึ่งพอเอา cat ออกไปส่วนหนึ่งเนี่ยการไหลมันก็ดีขึ้นแล้วแรงม้าอาจจะได้ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่ทีเนี้ยพอทำให้มันโล่งแล้วเนี่ยอย่างแรกเลยครับข้อดีคือความร้อนมันลดแน่ๆใช่ครับ
ความร้อนสะสมในตัวท่อไอเสียในเครื่องยนต์
ใช่ครับ
ลดลงต่ำลงฮะ
ลดลงใช่ครับอย่างที่2เนี่ยก็คือได้ของเรื่องเสียงลูกค้าจะซีเรียสเลยว่าเรื่องเสียงนุ่มๆแน่นๆซึ่งรถ
ฮะ
CVT เนี่ยถ้าเราไม่ทำอั้นไว้เนี่ย
ครับ
มันจะแป่น
อืม
เพราะรถมันใช้รอบสูงในการออกตัวอย่างเดียวใช่มันจะแป่นเลยครับดังนั้นนะชุดอั้นเนี่ยก็ทำให้เสียงมันนุ่มนะครับแล้วก็รักษาแรงดัน
แปนแผดๆหน่อย ครับ ฮะ
ให้มันใกล้เคียงกับท่อเดิมที่สุดแต่ว่าจะลื่นกว่าเล็กน้อย
อืม
นะครับขับดูก็จะรู้สึกได้
ฮะแล้วก็ในส่วนอันนี้ก็คือตัวปลายท่อมาของตัวท่อ
ครับผม ครับต้องขยาย
ก็จะมีขนาดใหญ่กว่าเดิม
ใช่ครับต้องขยายออกเพราะว่า
เนี่ย
ใช่ครับเพราะตัวท่อที่ถูกขยายออกเนี่ยครับมันจะทำให้เสียงเนี่ยมันมี resonance ที่ต่ำท่อที่เล็กเนี่ยมันจะมี resonance ที่สูง
ฮะ
ก็คือเสียงแผดที่เราไม่ชอบ
อ่า
นะครับ มันเลยเป็นที่มาว่าทำไมปลายท่อถึงต้องขยายเพื่อให้มันมีเสียงอะที่ออกโทนทุ้มต่ำซึ่งเป็นเสียงที่ทุกคนชอบ
อืม
แล้วก็ในอนาคตเนี่ยตรงนี้นะครับปลอกตัวนี้ที่ขยายไว้เพื่อใส่
ครับ
DB Killer ได้ในกรณีที่อยากได้เงียบกว่านี้อีกก็ใส่จุดลดเสียงได้เลยนะครับ
ก็คือสามารถต่อยอดได้สำหรับใครที่ผ่าไปแล้วแล้วกลับบ้านไปเดี๋ยวแม่บ้านอาจจะแบบเฮ้ยไปทำท่อมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ใช่ครับใช่
ยิงกลางกลับมาครับก็มีการสามารถดีไซน์ใส่ตัว
ใช่ ใช่
silencer ก็คือจุกลดเสียง
ใช่ครับนะครับ
โอเคครับอีกฝ่ายอีกนิดนึงครับพี่โมค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับคันนี้
ครับผม จริงๆแล้วเนี่ยตัวการบายพาสหรือว่าการผ่าท่อเนี่ยนะครับมันมีวัสดุหลายเกรดมากนะครับมีตั้งแต่
ครับ
2,000 กว่าบาทนะครับจนไปถึง 3,000 กว่า
ฮะ
ให้ลูกค้าเลือกเกรดข้างในได้ว่า
อ๋อสามารถเลือกได้
จะใช้ ใช่ครับชิ้นส่วนตะแกรงเนี่ยอย่างชุดซับความร้อนเนี่ยครับถ้าไม่มีจะถูกลงอีก
อืม
นะครับถ้ามีก็เหมือนเรา add เพิ่มเข้าไปครับใยแก้วเนี่ยจะเอาเกรดญี่ปุ่นหรือเอาเกรดยุโรปก็
ก็คือมีให้เลือกเพราะว่า
มีครับ
ทางร้านเนี่ยก็มีการ service ตัวท่อทั้งแบรนด์ยุโรป Akrapovic
ใช่ครับ
โยชิมูระทุกอย่างก็คือสามารถ service ที่นี่ได้หมดเลย
ใช่ครับใช่
แล้วก็มีตัวใยแก้วเนี่ยที่สามารถที่จะมาเลือกใช้ได้ด้วย
ใช่ครับตัวใยแก้วก็จะมีนำเข้าญี่ปุ่นยุโรป
ฮะ
ใยแก้วไทยก็มีครับก็คือตามราคาเลยครับถ้าเราอยากได้ลองแค่ขำๆเน้นๆเราก็เอาแค่ตัวถูกไปก่อนครับใยแก้ว
ลองดูก่อน ใช้แล้วติดใจก็มาอัปเกรดตัวใยแก้วได้
ใช่ครับก็เป็นอัปเกรดได้ครับครับผม
อย่าง step นี้ถ้าสำหรับคนที่กำลังดูอยู่ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้นะครับ
เข็นรถเข้ามาที่ร้านเลยเท่าไหร่
ตัว step ตัวไส้ย้อนเนี่ยถ้าเป็น step ของที่ร้านเนี่ยอยู่ประมาณ 2,800 บาท
2,800 บาทก็คือเรียบร้อย
ใช่ครับเป็นใยแก้วตัวเริ่มต้นใช่ครับ
เสร็จจบหมดทุกอย่างเลย 2,800 บาท
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นรถลูกโตทำลูกผ่าโล่งเลย
มีการขยายไซส์มา
ถูกกว่า 2,500 บาทเอง
ก็เป็น feel เหมือนที่พี่บอกไปก็คือผ่าเปิด
ผ่าเปิดเลยครับดังโล่งไปเลยครับอันนั้นก็จะเหมาะกับรถที่ทำเยอะๆมาครับอย่างเงี้ยครับ
ดัง อันนี้คือพูดในฐานะที่แต่งรถหลายๆคนนะครับก็ใครที่จะมาทำท่อไอเสียเนี่ยรบกวนแจ้ง
ครับผม
step ของตัวเครื่องยนต์ด้วยเพราะว่า จะมีการคำนวณท่อไอเสีย
ใช่ครับ
ทางเดินอากาศใหม่หมดเลย
ใช่ต้อง
ก็ต้องแจ้งด้วยว่าเป็นยังไงมาทำอะไรมา
ใช่ครับต้องรู้แนวตัวเองพอสมควรนะครับแล้วก็ต้องวางแผนเผื่ออนาคตด้วยอย่างสมมติว่ารถ CVT เนี่ยจะทำตอนไหนสมมติว่าจะแต่งเครื่องตอนไหนให้ทำตอนนั้นนะครับอย่าไปทำเผื่อพอทำเผื่อแล้วมันวิ่งไม่ออกนะครับ
ครับ ฮะ อืม ฮะ เดี๋ยวจะมาโทษช่างเขาเปล่าๆ
ใช่ครับ
จะทำอะไรก็ต้องแจ้งก่อน
ใช่ครับ
ถ้าเผื่อไว้แล้วเกิดไม่ได้ทำหรือว่าโปรเจกต์ถูกลบไปกลางคันเนี่ยนะก็ขี่รถก็ไม่สนุกอีก
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดมันโล่งไปเนี่ย
ฮะ
torque มันจะหายเยอะครับ
อ๋อ
นะครับเพราะว่าอย่าง Scooter ที่แรงๆเนี่ยเขาจะไปเน้นม้าในรอบสูงมากกว่า
ครับ ฮะ
แต่รถใช้งานเนี่ยจะเน้น torque ในรอบต่ำซึ่งท่อมันต้องอั้นอยู่แล้วหลายๆคนน่าจะมีข้อมูลตรงนี้อยู่แล้วครับ
ใช่ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้าน
ครับผม ครับผม
Fixs Performance นะครับก็เป็นร้านร้านหนึ่งที่ถือว่าดูแลแล้วก็สวิตตัวท่อไอเสียทุกแบรนด์
ครับผม ใช่ครับแล้วถ้าทุกแบรนด์ถ้ามีอะไรนะพี่
ก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้ร้านตั้งอยู่ที่ไหนพี่ตอนนี้
อยู่ซอยพหลโยธิน87ครับ
พหลโยธิน 87 จุดสังเกตพี่รังสิตเมืองเอก
นะครับก็แถวนี้เขา โอ้ ใช่ครับรังสิตเมืองเอกครับซอย87เขาก็เรียกกันเมืองเอกอะครับหาง่ายครับ
หาง่ายอยู่นะครับ
ครับผม
ก็ยังไงเดี๋ยวไงผมจะใส่เครดิตร้านไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับไงก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับร้านนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูครับว่าผ่าท่อไปแล้วเนี่ยเสียงเป็นยังไงเร้าใจหรือเปล่านะครับไงฝากด้วยครับ
ได้ครับ ได้ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่โม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ